องค์ชายทรงเป็นห่วงพระสนมของพระองค์มาก และมีรอยยิ้มเช่นนี้เฉพาะกับพระสนมเท่านั้น องค์ชาย เข้าไปคุยกันข้างใน หม่อมพบครอบครัวเฉินที่ชานเมืองปักกิ่ง คนร้ายต้องการฆ่าพวกเขา แต่โชคดีที่พวกกระหม่อมไปถึงทันเวลา เฉินเซียวหลางถูกพากลับมาแล้ว และส่วนคนอื่นๆ ข้าน้อยได้จัดแจงให้อยู่ที่ที่พักเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ เขาพูดถึงเรื่องของพ่อเขาอย่างไร เขาเพียงแค่ว่าไม่รู้เรื่องจริงๆ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าก็ไม่อาจจะพบเขาได้ ให้เขากลับไปซะ นี่คือใบเสร็จรับรองสำหรับการซื้อขายธูปนกกระจอกขาวของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีธนบัตรเงิน สามพัน ตำลึงจากหมู่บ้านปาชิ่ง ลายเซ็นของสำนักนายพลอยู่ด้วย ที่นายพลฆ่าคนก็คงเพราะสิ่งนี้ แต่ก็ใจร้อนไปหน่อย ไม่ยอมอดทนรอให้คนหนีไปไกลกว่านี้อีก ลงมือแถวชานเมืองปักกิ่ง วันต่อมา พระสนม องค์ชายสั่งให้กระหม่อมแจ้งต่อพระสนม คนตระกูลเฉินได้ชดใช้ในสิ่งที่พวกเขากระทำแล้ว องค์ชายได้เอาคืนแทนพระสนมแล้วพะยะค่ะ เอ่อ อะไรนะ ผู้ใต้บังคับบัญชาจัดการคนตระกูลเฉินอย่างไร เฉินเซียวหลางลูกชายของหมอหลวงเฉิน ถูกสังหารโดยนักฆ่าเมื่อคืนนี้ สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆต่างหวาดกลัวอย่างมาก แต่ช่วยไม่ได้ เพราะหมอเฉินวางแผนจะสังหารจักรพรรดิ สมาชิกในครอบครัวเหล่านี้อย่างน้อยก็ต้องถูกลงโทษในที่สุด นี่มันโหดร้ายเกินไป ฉันแค่ต้องการให้จิ่งเห่าเกอติดตามเบาะแสจากครอบครัวของหมอหลวงเฉิน และค้นหาตัวคนผิด คือเจินเทียนขัว ไม่ได้ต้องการให้เอาชีวิตคนตระกูลเฉิน ประเด็นคือเป็นไปได้อย่างมากที่คนตระกูลเฉินบริสุทธิ์ใจ และไม่เกี่ยวข้อง บางทีอาจเป็นเพราะนามสกุลของพวกเขาคือเฉินก็แค่นั้น จิงเห่าเกอโหดมาก โหดเหี้ยมมากจริงๆ หากวันหนึ่งจิ่งเห่าเกอรู้ว่าเจ้าของเดิมเป็นคนส่งข้อความถึงเจินเทียนขัว และรู้ความจริงที่ว่า เขาเจอความจำเสื่อม ก็เป็นเพราะฉัน พระสนม ไม่ได้ฉันต้องรีบหาวิธีกำจัดพิษให้หมด มีโอกาสก็หนีจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้หรอก เอ่อพระสนมยังต้องการถามสิ่งใดหรือไม่พะยะค่ะ แปลกนะองค์ชายเอาคืนเพื่อผู้หญิงเป็นเรื่องที่หายากนัก เหตุใดพระสนมจึงไม่ดีใจ เป็นเช่นไร ดูท่าทางพระสนมไม่ค่อยจะดีใจสักเท่าไหร่นักพะยะค่ะเป็นไปได้ไหมว่า พระสนมไม่พอใจกับการจัดการขององค์ชาย ไม่พอใจ กับการจัดการของข้า นอกจากเฉินเซียวหลางแล้วทุกคนในตระกูลเฉินก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยจริงๆ เฉินเซียวหลางหมกมุ่นอยู่กับการกินดื่มเล่นชู้แล้วก็เล่นการพนันเต็มไปด้วยพิษทั้งห้า ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินเซียวหลางมาเติมเต็มหลุมนี้ หมอหลวงเฉินก็อาจไม่ต้องเจอทางตันเช่นนี้ ส่วนที่ว่ากลัวทำให้ตระกูลเฉินเดือดร้อน มันเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น อีกด้านหนึ่งเขาลดความระมัดระวังของ เจินเทียนขัว แล้วก็ทำให้เจินเทียนขัวคิดว่าเรื่องจบลงแล้วในทางกลับกัน มันจะปลอดภัยกว่าถ้าส่งตระกูลเฉินออกจากเมืองหลวงได้ ได้รับการคุ้มครองจากทหารของหลวง คราวนี้เจินเทียนขัวก็ปกป้องตัวเองโดยการให้คนสนิทที่จะรับผิดแทน แต่น่าเสียดายที่ยัง มันไม่ทำลายรากของมัน หากคิดอย่างรอบคอบสามารถใช้โอกาสในการควบคุมกองทัพป้องกันเมืองได้ ในอนาคตก็จะมีข้อจำกัดในการทำสิ่งต่างๆในเมืองหลวงน้อยลงไปอีก ผลลัพธ์ดังกล่าวที่ได้มานี้ไม่สามารถแยกออกจากคำเตือนของเจินซูเหยาได้เลย แต่เอาเหอะ หากว่าเจินซูเหยาไม่พอใจจริงๆ ไปง้อนางหน่อยก็ไม่เสียหาย เมื่อก่อนข้ารู้สึกว่าผู้หญิงมีแต่ความวุ่นวาย แต่กับนาง คล้ายกับว่าจะวุ่นวายเรื่องเยอะกว่าผู้หญิงทั่วไปซะอีก แต่ข้าก็ยังยินดีไปง้อ นั่นก็เพื่อไม่ให้นางคิดฟุ้งซ่าน แค่นั้นจริงๆ วันนี้ข้าเดินผ่านหยุนจือฟาง เห็นผ้าบางชิ้นที่เหมาะกับพระสนมที่รักของข้ามาก ข้าเลยซื้อมันมา พระสนมที่รักก็ลองดูสิ ชอบไหม นี่คือยังไงได้ระบายอารมณ์ใส่ตระกูลเฉินแล้ว เลยมีความสุขมากงั้นเหรอ องค์ชาย หม่อมฉันไม่ต้องการผ้า หากองค์ชายอยากให้ของกำนัลแก่หม่อมฉันจริง ก็คืนตำราแพทย์ให้หม่อมฉันเถอะ ในห้องพระสนมมีตำราแพทย์มากมาย เหตุใดถึงสองเล่มนี้ถึงได้ดูสำคัญยิ่งนัก ศาสตร์ลับแห่งจินเจียงตอนใต้หม่อมฉันยืมมาจากเวินสู่ คัมภีร์ร้อยสมุนไพรมันคือสิ่งเดียวที่แม่หม่อมฉันทิ้งไว้ให้ ข้าไม่รู้จริงๆ